การควบคุมเรื่องต้นทุนการผลิตเนี่ยเป็นหัวใจของของการทำเกษตรให้อยู่รอด
การปรับตัวไม่ใช่ทางเลือก แต่เป็นทางรอดของเกษตรกรอีสาน นี่คือประเด็นใหญ่จากงานสัมมนาแบงก์ชาติอีสานปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จังหวัดขอนแก่น ในหัวข้อเกษตรวิถีใหม่เพื่อการพัฒนาท้องถิ่น งานนี้นายวิทัยรัตนากร ผู้ว่าการแบงก์ชาติกล่าวว่า การทำงานของธปท.จะใกล้ชิดกับประชาชนมากขึ้น เพื่อแก้ปัญหาโครงสร้างเศรษฐกิจ ผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมชี้ว่า เทคโนโลยีช่วยเกษตรกรเพิ่มผลผลิตลดต้นทุนได้จริง ในขณะที่เกษตรกรต้นแบบเห็นว่าอุปสรรคใหญ่สุดคือกำแพงทางใจ แค่กล้าเปลี่ยนวิธีคิดรายได้ก็เปลี่ยน และในวงเสวนาเกษตรกรรุ่นใหม่ย้ำว่า หัวใจของเกษตรยุคนี้คือการบริหารจัดการ ตั้งแต่ต้นทุน การตลาด คุณค่าแบรนด์ ไปจนถึงการใช้เทคโนโลยี การเริ่มเล็กๆ ทดลองจริง และเชื่อว่าตัวเองทำได้ คือก้าวแรกสู่ความมั่นคงระยะยาว บทสรุปส่งท้ายได้ให้แง่คิดที่สำคัญว่า ถ้าความเป็นอยู่ของคนส่วนใหญ่ยังไม่ดีขึ้น ก็ยากที่ภาคอีสานจะพัฒนาไปข้างหน้าได้
เอาการตลาดนำการผลิต ท่านก็จะได้ราคาข้าวดี และก็ขายได้ดีมีคุณภาพครับ